หลวงพ่อรังหรือพระครูอุทัยสังฆกิจอุปสมบทเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2494 ณ พัทธสีมาวัดดอนหวาย หลวงพ่อเสงวัดหนองเสือโกลนเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่กับหลวงพ่อม้วน วัดดอนหวายและหลวงพ่อวัดหนองแกต่อมาท่านได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอมรตวารี ศึกษาวิชากับพระอาจารย์สมศักดิ์ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ต่อมาตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ว่างลงท่าน จึงได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอมรตวารี หลวงพ่อรังมุ่งมั่นศึกษาทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ มีปฏิปทาที่มั่นคงประพฤติดีสมถาเรียบง่ายจิตใจอบอ้อมอารี สงเคราะห์ญาติโยมที่เดือดร้อนปกครองคณะสงฆ์ด้วยความเมตตา สร้างหอเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อใช้ประโยชน์ในพระศาสนา ทุ่มเทกายใจพัฒนาปฏิสังขรณ์วัดที่ชำรุดทรุดโทรมใหม่ทั้งหมด หลวงพ่อรังมรณภาพเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2545 สิริอายุ 75 ปีพรรษา 51